รอลุ้นนะคะว่าจะได้รางวัลอะไรบ้าง
ลุ้นนะคะ ลุ้นนะคะ ลุ้นนะจ๊ะ โอ้ ได้มาม่า
โอ้ ได้มาม่าเหมือน
อันที่สอง
อันที่สอง
อันที่สองนะคะ มาม่า
มาม่าอีกแล้ว โอ้ย ได้หลายแท้
อันที่สาม
อันที่สาม
มาม่า
ไม่ มาม่าทั้งแผงเลยเหรอ
มาม่าหรือจะเป็นขนมก็ได้
ค่ะ
กาชาดช่วยเรา เราช่วยกาชาด
มาม่า
อันที่สี่ก็มาม่าเหรอคะ
อันสุดท้าย
ลุ้นอันสุดท้ายเนาะ สุดท้าย
มาม่า
อ้าว มาม่า
ขนมรวมกันไหมคะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ สรุปแล้วได้มาม่าทั้งหมดเลย
ขนมรวมเนาะ
ค่ะ ได้ ได้ค่ะ ได้ค่ะ เอามาม่าก็ได้ค่ะ มาม่าเลยก็ได้ค่ะ จะได้ลือว่า
ขอบคุณ
ค่ะ เป้าหมายได้มาม่าเหมือนเคยนะคะ ขอบคุณค่ะ ถึงแม้จะไม่ได้รางวัลก็เห็นว่าคนอื่นได้ก็ขอชื่นชมนะคะ ขอชื่นชมนะ รางวัลเหลือเยอะนะ แต่ว่าแมวเหมียวก็ได้แค่มาม่านะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็เข้าสู่งานกาชาดนะ อย่างน้อยก็ได้เป็นส่วนหนึ่งในการร่วมสมทบทุนในงานกาชาดนะคะ